ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่านะครับคุณนุช อยู่นานไป ก็เหม็นหน้าใครบางคนเปล่าๆเชิญครับคุณนุช เชิญครับ ระวังเท้านะครับ
คิดจะเอาพวกอันธพาลมาข่มขู่ตำรวจงั้นเหรอ ได้สนุกสมใจแน่ ฮัลโหลจ่าเบ้ง มีงานถนัดของจ่ามาให้ทำ
ต้องจัดให้เขานิดนึง สวัสดีครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจครับขออนุญาตตรวจค้นเลยนะครับพวกเราค้นให้ทั่ว อย่าขัดขืน มีพลเมืองดีเขาแจ้งว่าพวกคุณพกพาอาวุธมาในที่สาธารณะ ฉะนั้นแล้วให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ค้นให้ทั่วค้นให้ทั่ว
ตามสบายเลยนะจ่า
ครับ
ค้นให้ละเอียดค่อยๆค้นไม่ต้องรีบ
ครับผม เอาให้ทั่วให้ทั่ว อ้าวช้าช้าช้าพกปืนมาที่สาธารณะมีใบอนุญาตไหมเนี่ยไม่มีจับไปโรงพักให้หมดเลยไปไปหนุกหนานก็เลยไปไป เอาไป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 
คุณสรวิทย์ นี่คุณจะพาฉันมาตีกอล์ฟหรือพามาลองเครื่องรถกอล์ฟคุณกันแน่คะ ขับวนไปเวียนมาทั่วสนามอะยังไม่ได้ตีสักที
คุณนุชจะตีทำไมครับกอล์ฟเนี่ย แดดแรงขนาดนี้ ผมว่าคุณนุชลงไปตีเนี่ย ผิวขาวๆสวยๆของคุณนุชเนี่ย ก็เสียหมดหรอกครับ อ๋อ และอีกเรื่องที่ตำรวจคนนั้นเนี่ยตามตื้อคุณนะครับ คุณนุชไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ คุณนุชอยู่กับผมเนี่ยไอ้ตำรวจคนนั้นเนี่ยไม่มีทางเข้าถึงตัวคุณนุชแน่นอนครับ
จริงเหรอครับ
เข้ามาได้ไงวะ
<laughs> อันนี้นะครับมันเป็นความสามารถส่วนตัวของตำรวจ ลูกเศรษฐีเพย์บอยอย่างคุณนะคงไม่มีทางเข้าใจหรอกครับ สวัสดีอีกครั้งครับคุณนุช
คุณนุชยิ้มอะไรครับ
อ้าว คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย นี่ คุณสรวิทย์คุณจอดรถเดี๋ยวนี้เลยนะคุณขับอย่างนี้เดี๋ยวรถก็คว่ำหรอก
นี่ก็ติดตามไม่เลิกเว้ย คุณนุชไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะปกป้องคุณนุชเองคุณนุชเชื่อมือผมครับ
โอ๊ย
คุณนุชกอดได้แน่นครับ
โอ๊ย นี่คุณสรวิทย์ ฉันบอกว่าให้จอดนี่หยุดรถเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย
โอ๊ยคุณสรวิทย์
ระวังครับเฮ้ย โอ๊ย คุณนุช
โอ๊ย
คุณนุช คุณนุชเป็นไรเปล่าครับเนี่ย
เป็นไรคะ
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่